ทางการจีนทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่ในพม่าทางตอนเหนือนะครับ ล่าสุดมีชาวจีนมากกว่า 1,207 คน ถูกส่งตัวกลับประเทศจีน ข่าวประเด็นทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวไทยใหญ่ และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ เดือนกันยายน 2566 ผมมีข่าวหลายประเด็นจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง เรามาดูข้อข่าวประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ ทางการจีนนะครับได้ทำการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่าทางตอนเหนือนะครับ ล่าสุดนะครับมีชาวจีนมากกว่า 1,207 คนถูกส่งตัวกลับประเทศจีนนะครับ ซึ่งการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นในพื้นที่เขตควบคุมของตัวเองหรือกลุ่มว้าแดง UWSA นั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางกลุ่มสื่อจีนนะครับได้รายงานเมื่อในวันที่ 8 กันยายนนะครับ เผยว่าผลงานการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อไม่นานมานี้ โดยเป็นปฏิบัติการของหน่วยความมั่นคงของจีน ประจำการเมืองพูเอ๋อ มณฑลยูนาน และตำรวจเมียนมา บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในชายแดนประเทศเมียนมาทางภาคเหนือนะครับ ในการปราบปรามยกนี้นะครับ สามารถรวบตัวผู้ต้องสงสัยชาวจีนนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวน 1,207 คน โดยกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับได้ถูกส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับเป็นผู้ร้ายที่หนีการจับกุมจำนวน 41 คน พร้อมกันนี้ได้ยึดของกลางอย่างเช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ บัตรโทรศัพท์ บัตรธนาคาร เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จของการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เป็นระลอกๆในชายแดนเมียนมาทางตอนเหนือนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของการฉ้อโกงจีนนะครับ ที่หนีการปราบปรามในแผ่นดินใหญ่ ในวันจันทร์ที่ 4 กันยายนนะครับ จีนเพิ่งแถลงผลงานการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยมากกว่า 269 คน โดยรวมหัวโจกนายทุนที่อัดฉีดเงินทุนให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้น ยังไม่สามารถจับกุมได้ทั้งหมดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางสื่อข่าวต่างประเทศรายงานว่า สหประชาชาติหรือ UN แถลงรายงานเมื่อในวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เผยจำนวนผู้ที่ถูกหลอกลวงและขายให้กับเหล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากถึงหลายแสนคนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ทำงานในเขตชายแดนพม่าอย่างน้อย 120,000 คนนะครับ กลุ่มที่ทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ลาว 100,000 คน และกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆ ในวงการคริปโตเคอเรนซี รวมไปถึงการพนันออนไลน์ที่แฝงตัวอยู่ในประเทศลาว ฟิลิปปินส์ และไทย และประเทศอื่นๆ อีกด้วยนะครับ ก็ส่วนมากนะครับ ทางการจีนหรือว่ากลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ เขาทำทุกวิถีทางที่ได้เงินนะครับ บางทีก็จ้างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ก็มีอะไรกันแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ส่งไปให้กับคนจีนที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ในประเทศจีนมันไม่ได้นะครับ มันก็เลยอยู่นอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคนลาว คนไทย คนไทยใหญ่ หรือว่าหนุ่มสาวๆ ที่สวยๆ นะครับ ก็บางคนก็อาจจะได้เห็นอยู่นะครับ ทางกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เขาทำทุกวิถีทางจริงๆ ที่จะพยายามหลอกลวงให้ผู้อื่นนะครับ เพื่อที่จะหลอกเอาเงินผู้อื่นไปนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ